แปลงละ2ไร่วิวสวยๆโฉนดคุดแดงเลยครับผ
มันเหลือกี่แปลงไง
ม มาเหลืออยู่2แปลงที่เป็น2ไร่เอาใจคนอยากได้แปลงใหญ่ๆหน่อยนะเพื่อนบ้านนี่ปลูกบ้านเห็นปะเห็นด้านหลังปะ
เห็นดิ
เนี่ยภาพที่ขึ้นอยู่ให้ดูเนี่ยคือด้านข้างด้านรอบด้านหน้าด้านหลังคือมีแต่เพื่อนบ้านที่ว่าปลูกบ้านไว้หมดแล้ว
ถนนไม่มีเหรอ
มีสิ
ไหนล่ะ
นี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับผมติดถนนสาธารณะทุกแปลงเลยไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าเห็นป่ะไฟฟ้าก็พร้อม
ไฟฟ้าพร้อมแล้ว
ประปาก็พร้อม
ประปามีมิเตอร์ให้ด้วย
นี่เห็นป่ะนี่ขณะที่แพนอยู่นี้ก็คือเขารอบทิศเหมือนเดิม
โอ้โหนู่นไงนู่นไง
เหมือนเดิมนะเราอะแทบจะชิดเขาลูกนั้นเลยนะเนี่ยบีบีแลนด์2ไร่นี่เลยได้เลยเบอร์ติดต่อตามนี้ คือด้านหน้าเขาเปิดผ่อนอะไรกันไปหมดแล้วที่ล้อมรั้ว
หมดแล้ว
เนาะ หมดแล้วเรียบร้อยก็เหลือแต่แปลงเงินสดแล้วที่เป็น2ไร่นะครับผม
ก็มีแต่คนบอกว่าสนใจสนใจไม่มาดูพี่เขาไม่ได้พิมพ์สนใจเขามาดูเขาเอาไปแล้ว
น่ะจบเลยแต่สำหรับใครที่อยากได้แปลงใหญ่ก็ลองดูอันนี้จัดไป
<laughs> อันนี้มันอยู่ที่ไหนล่ะ
ด่านช้างสุพรรณบุรีอยู่ตำบลนิคมกระเสียว
โอ้โห
เราก็เดินเข้ามาในแปลงด้วยแล้วพูดคุยกันไปด้วยเลยอันนี้เป็นบรรยากาศภายในแปลง
มันเฉลี่ยแล้วไร่แล้วเท่าไหร่
ไร่ละ 355,000 บาท
พร้อมโอนนะ
กระโดดคูแดนพร้อมโอนด้วย
โอ้โห
ถูกใจวันนี้โอนพรุ่งนี้ได้เลยนะและเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นบรรยากาศภายในแปลง
ไม่ใช่มาดูวันศุกร์วันเสาร์ไม่ได้นะ
มัน เอ้ยไม่ได้ <laughs> ราชการ มันจะเป็นเนินขึ้นไปสังเกตนะตรงนี้มันจะเป็นเนินขึ้นไปจากที่ผมเดินนะครับผมมันเป็นเนินขึ้นไป
แล้วไม่ต้องกลัวเนี่ยแปลงนี้2 ไร่เนี่ยเขาขุดสระกักน้ำไว้ให้แล้วด้วย
มีสระหนึ่งแปลงไม่มีสระหนึ่งแปลง ฝั่งด้านหลังเป็นเขื่อนกระเสียว
โอ้โห
ถ้ามองข้างบนน่ะถ้าไปยืนมองข้างบนตรงเนินน่ะก็จะเห็นเขื่อนกระเสียว
จ้ะ
ห่างจากแปลงเขื่อนกระเสียวแค่ประมาณ8 โล
8 กิโล
เท่านั้นเอง
ใครสนใจจะมานัดชมนี่มายังไงเนี่ย
ก็จับพิกัดมาที่โรงเรียนด่านช้างวิทยาคม นะห่างจากแปลงที่ดินโลครึ่งเท่านั้นเอง
ประมาณกิโลนึงกิโลครึ่ง
เห็นไหมนู่นเรามองลอดลงไปแล้วของเขาต่ำไปเรื่อยๆเลย
ตามไปเรื่อยๆ
ของเรามันเป็นเนินขึ้นไปเนี่ยยิ่งขึ้นไปบนถนนเนี่ยยิ่งสูง
ใช่ใช่
เนี่ยถ้ายิ่งปลูกบ้านตรงนี้เอาแจ๋วเลยเห็นบ้านมันจะเป็นเนินขึ้นไปเนินขึ้นไป
ปลูกบ้านแล้วก็ทางนี้ก็ทำเป็นสวนเกษตรไปสิ
เดี๋ยวคนเขากลัวน้ำท่วมไม่ใช่อะไรที่บอกเป็นเนินเนี่ยมันเป็นที่เนินสูง
โน่นมันมีคลองไส้ไก่อะไรนะ เหมืองเขาเรียกเหมือง
ไม่มีเหมืองก็ได้แต่ว่าณเป็นที่ต่ำลาดลงไปของเรามันอยู่บน
มันไหลลงไปโน่น
ของเรามันเป็นเนินหลังเต้าเนาะ
เดินหลังเตา
เนินหลังเต้า ประมาณนั้น
<laughs> ออกสำเนียงไปทางคนด่านช้างซะแล้วเฮ้ย
มาปลูกพืชปลูกผักทำสวนได้เลย
<laughs>
ดินดีเพราะว่าแถวนี้ก็มีแต่บ้านสวน
ใช่
นะวิวก็สวยภูเขารอบ
รับรองได้ ช่วง อากาศเนี่ยจะเย็นมากๆเลยเช้ามืดเนี่ยโอ้โห
จัดไปหน้าหนาวก็ฟินๆสนใจติดต่อมาเบอร์ด้านบนหรือไม่ก็ได้คอมเมนต์ครับผม
อ่ะ